ได้ได้ได้ผมก็คิดกันแล้วลุงมันมันเลยไม่กล้าเข้ามาเนี่ย
เหี้ยจริงๆนะมึงเนี่ยไอ้สัตว์
บ๊อบมีคนฝากกระสุนมาให้
ขอแค่บอก
ขอแม่งนึงได้ปะ แนวทาง
อ๋อแรมซี่เหรอ ไอ้แจ็คไปไหนอะ
อยู่นี่ครับคุณลุง
ไอ้แจ็ค
อยู่นี่
ครับ
ไอ้แจ็คไม้กูไม่แพ้มึงแน่ไอ้สัตว์
เอาไม้ไม้หายครับไม้หายไม้หาย
เอาดี
ใช่ครับ
โอเค
เดี๋ยวจะมี
ว่าไงว่าไงนายว่าไง อะไร เฮียอะไรล่ะไอ้สัตว์
อ้อมมาดิ
เปามานี่น้องเปามา
ถ้าฉลาดอ่ะอ้อมไหม
ตาละห้าหมื่นไหมเปา
มันเด้งสองมันเด้งแบบสองจังหวะพี่
ไอจีอาร์มาไหมฮะใครเรียกวะ
อุ้ย
อุ้ยของแท้
เอาดี
ของแท้เสียงคนโคราช
ของแท้
ขอโทษครับลุงขอโทษครับไม่ไม่
รอเรือด้วย
ตัดแต้มมาศูนย์นะเพราะว่าตีแล้วแอคไม่พูดนะอันเนี้ย
อ่าตัด
ขอโทษครับขอโทษ
ตัดแต้ม
ขอโทษแล้วขอโทษแล้ว
ไม่แอคนะก็คือผิดกติกาหนึ่งหนึ่งนะ
ขอโทษครับลุง
ติดลบ
ยืดจัดแอคจัด
ติดลบติดลบติดลบศูนย์นะอันเนี้ย
แม่งยืดเลยอ่ะเมื่อกี้
เอาดี
นี่นี่นี่
อุ้ย ลุง แอล จี อาร์ มาหน้าบ้านครับเดี๋ยวผมชุบให้อ๋อโอเค
มึงเรียกแจ็คไปคุยดิ มึงเรียกแจ็คไปคุยดิ
โอเค ทำนั้นพี่แจ็ค
ให้มันมานี่ดิให้มันมานี่ดิแล้วมันเปิดตะโกนหน่อย
ไอ้เป๊ปเรียกเข้ามาพี่ไอ้หวังหวังเรียกเข้ามา
ลุงแป๊บนึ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 งดิแป๊บนึงดิโอ้โห โอ้โหเลือดมันไหลอุ้ย
ให้บอกมันตะโกนเลยให้ให้มันตะโกนเลยให้แรมซี่มันตะโกนเลยว่าไง เนี่ยคุยกับแจ็คอะตะโกนคุยกับแจ็คก็ได้ เดี๋ยวกูฟัง
ลุงเป่าเรื่องอะไรครับ
มึงเก็บไว้ที่มึงดิ
เอามา หนึ่งสี่ศูนย์สอง
อะไร
เท่าไหร่ล่ะครับแสนหนึ่งแล้วปะ
โอ้โหยังไม่ได้ตั้งตัวไม่ทันอะไรเลย
อะไรตั้งตัวอะไรอะไร
โอ้โหยังไม่ทันควักอาวุธไม่ทันควักอะไรเลยแล้วโคตรแรง
แล้วมีปัญหาอะไรวะ
อุ้ย แสนห้า
เอาอะไรเหี้ยอะไร มึงไหวไหมเนี่ย
อุ้ย เชี่ย สัตว์
แต้มนะแอค ตัดแต้มนะแอคนะ ไม่พูดก็คือแอคตัดแต้มเท่าไหร่
เหี้ย เมื่อกี้ไม่เข้าหัววะเมื่อกี้ควรตายแล้วนะ เหี้ยไม้ดักว่ะ ไอ้เหี้ยเขาเอาไม้ดักมาจากไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์เอาดี
กูรู้กูรู้
ได้ออกกันเลยครับ
ไอ้จุ๋มเชื่อมันปะ มึงเชื่อไอ้เหี้ยแรมซี่ที่มันพูดปะ
อุ้ย อุ้ยเฮียถ้าเหวี่ยงกูกด spacebar แล้วนะไอ้สัตว์ ไอ้เฮียสอง win เดี๋ยวห้าหมื่น อ้าว อ้าวไม่หรอ ห้าหมื่น หมดเลยอ่ะ เฮียเป่าไม้ทอร์นาโดไอ้สัตว์ แต่นี่แกบูทมาแน่เชื่อผมเลย
ไปแลกกันมา แข่งจัด
อุ้ย
โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
ตัวเจ๊เจ๊เจ๊
เฮีย
ยืดจัดไม้ไม่ได้ยืดหรอกเฮียคนเนี่ยยืด
เอาดี
เอาอะไรต่อแรมซี่แล้วทำอะไรต่อ
ไอ้เหี้ยพี่เปาเก่งเกินไหมผมสู้ไม่ได้แล้วเปลี่ยนมีดได้ไหมอ่ะ
ขอทำงานดำได้ไหม
เปลี่ยนมีดได้ไหมอ่ะ
อะไรมึง
เปลี่ยนมีดได้ไหมอ่ะเปลี่ยนมีดได้ไหมอ่ะไม้สู้ไม่ได้แล้วพี่เปาเก่งเกินอ่ะ
แค่ขายยาก็ได้ครับเพราะจะได้ทำ
ผมเป็นไอ้นี่ผมเป็น dagger ไง
ไม่ได้ทำเลยครับช่วงนี้
ผมก็เป็น dagger
ของทรัพยากร
งั้นเอาไม้ก่อนก็ได้มามามามันมันกดของไม่ได้
อ้าวตายหนึ่งเฮ้ยตายสองเมื่อกี้หัวเขาแข็งจัดเลยนะเว้ย
เหงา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 
มีคนมาขอทำงานดาวเขาลุงไม่ได้หรอกเนาะ
แล้วแต่มึงอ่ะว่าไปเลยยังไงก็ได้
อ้าวแล้วทำไมมึงต้องไม่ทำด้วย
แต่ก็แบ่งครึ่งหนึ่งไม่ต้องกลัวเนี่ยตรงเนี้ย
เหตุผลอะไรวะ แก๊งเล็กนะมึงกลัวกูทำไมวะ
แล้วผมโดนอุ้มเอ๋อพี่
อุ้ยไอ้เหี้ยกูปั๊มยาแล้วนะไอ้เหี้ย
ตัดแต้มตัดแต้ม
เอาแม่งเอาจัดไอ้สัตว์
ไม้แอคไม้แอคตัดแต้มกฎการเดิมพันคือใครแอค
เซียนอยากทำเหรอ
ก็คือโดนแอคนะ
คืออยากทำอยากทำมากวะ
ไม่ได้ยืดเลยไม่ได้พูดอะไรเลยนะไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ได้วะพี่เปา
แล้วพี่จะปัดผมทำไม
ใส่แว่นใส่แว่นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอคครับแอคแอคแอคตัดแต้มอีก
กอดอกเลยกอดอกเลย
ไม่ได้มันรีป่ะ
ผมจะส่งไปให้พิก้า
เอาดี
ประกอบฉากเฉยๆ
นั่งนั่งเล่นไรไอ้เหี้ย
เดี๋ยวให้ว่ากันแล้วกัน
จิบน้ำอะไรเงี้ย
เย้
จิบน้ำด้วย
ดูดเต็มปาก
เย้เด้อใส่แว่นแล้ว
ดื่มน้ำจวบเลยอะ
แต่จะบูทมาเฮ้ยกูทีบ
ใช่ไหมปีอะคิดอย่างเงี้ยกูตื่นเต้นกูตื่นเต้น
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยสัตว์กูเจอไม้บ้านลงสีสัตว์
พี่เปา
ไม่เสียแรงไม่เสียแรงที่พี่ดูน้ำมา
พี่เปาจริงๆพี่
เฮียเด้จ้า
หมายโคใจกับแก้วน้ำเยติอ่ะเยเนี่ย
อุ้ยกูตีหัวเขาไม่แตกหรอวะเนี่ย
ดูดูกล้อง
จริงพี่
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวตนหรือเปล่าวะน่ะเฮ้ย
เออไม้ไร้เงาไม้ไร้เงาจริงๆเลยพี่เปาอ่ะ
ไอปีศาจคนใหม่วะเนี่ยปีศาจเฮ้ย
เฮ้ยเงาอยู่นี่บอกเงี้ย
เชี่ยไม้บ้านลงสีสัตว์
ถอดแว่นเลยเหรอพี่เปา
เชอยู่ท้ายรถบรรทุกอะ ที่บางทรายบางบางหินอะ ยิ้มใหญ่เลยนะเฮ้ยไอจุก
ของจริง
สั่งเวยสั่งเวยสั่งเวย
ไม่เดียว
เรียกว่า
โอ้ย
ไอคิว
อุ้ย
ตายดีเลย
ตายดีเลย
ไอ้เหี้ย
โคตร ไม้นาคต
ไม้ดีเลยอ่ะ
เฮ้ยเอา
ดูน้ำด้วยพี่กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนพี่กินน้ำก่อน
เขาจะแห้งนะ
ทริคใหม่ว่ะไม้ดีเลย
พี่เปาโหดมากพี่ชาย ผมว่าพี่
เมื่อกี้ตีกรรมการนะเสียหนึ่งแต้มนะพี่เปาตีกรรมการนะ
เฮ้ย
พี่เปาเฮ้ยเย็ด เย็ดเปาเปาโปเย็ดเย็ดเป่าเป่าโปเย็ดโคตรตึง
จริงๆพี่เปาพี่ทำได้ไง
เปี้ยง
เฮ้ย
เย็ดรอด้วยเย็ดดึงจังหวะไปไหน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 
ตึงจริงพี่เปา เฮ้ยพี่เปาดีพี่พี่ชายเฮ้ยคนหัวแข็งอ่ะ ไอ้เหี้ยหัวแข็งจัดไอ้ที่ทำได้ไงวะกดอะไรอ่ะกดตัวอะไรอ่ะ
พี่เปา
ไอ้
พี่เปา
เหี้ย
หัวก๊อตหัวก๊อตหัวก๊อต
ไอ้เหี้ย setting setting หัวทุยไอ้เหี้ย
หัวระดับก๊อต
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เปาตึงจีบเฮ้ยจัดพี่เฮ้ยเฮ้ย พี่เปาพี่ พี่เปาอย่าปล่อยหลังอย่าปล่อยหลังพี่เปาอย่าปล่อยหลังอย่าปล่อยหลังพี่ ปล่อยหลังพี่เปา จริงๆพี่ชาย เยส พี่ไม่เป็นไรพี่
โคตรกระจอกเลยอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่พี่ชาย
เนี่ย
เป็นดีแล้วพี่พี่เปาดีแล้วครับพี่ชาย
ลุงอะของจริง
โอ้โห
เปา
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
step นั้นพี่ step นั้นพี่เปา step นั้นพี่ไอหนึ่งสองสองสองสามพี่ step หนึ่งสองสองสองสาม
แผนที่แผนที่แผน
ผมบอกพี่ผมบอก
บอมรอจัดโดยวิ่งบนด้วยเย้
หนึ่งสองสองสามพี่โชว์ไปพี่เปาหนึ่งสองสองสามที่ผมบอกพี่เปา
ที่แสนสี่ที่
มาละ
เขาอะ
มาละ หนึ่งสองสองสามเฮ้ย เฮ้ย
แข่งได้พี่
เอ๊ะ
โอ
โอเค
ถ้าเกิดที่พี่จะชนะเมื่อกี้พี่จะโม้ว่าสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ก็ไม่
การจะ